อ่าวันนี้
ค่ะวันนี้ความรู้สึกค่ะที่มาร่วมงานศพน้อง
ก็เป็นเป็นความตั้งใจอยู่แล้วครับที่ที่วันนี้จะมาร่วมงานนะฮะเพราะว่า ก็ตกใจตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็เอ่อตามข่าวมาตลอดแล้วก็พอรู้ว่าวันนี้เอ่อจะเป็นวันแรกที่ที่เป็นงานของของโมก็เลยก็เลยมีความตั้งใจที่จะมาไว้อาลัยให้กับโมอยู่แล้ว
อ่าขออนุญาตนะคะพี่หนุ่มคือ พี่หนุ่มได้เจอกับ
อ่ะแต่ว่า
ฮะ
<laughs> อ่าขออนุญาตขออนุญาตนะคะพี่หนุ่มคือได้เจอกับทางครอบครัวของน้องโมแล้วหรือยังคะ
เอ่อวันนี้เหรอ
ได้
ไม่เจอเลยเพิ่งมาถึงเนี่ยแหละฮะ
อ่า
ตอนแรกเหมือนค่อนข้างกังวลว่าถ้ามาเจอคุณแม่อีกครั้งจะเป็นยังไง
โอ้ย
เป็นยังไง
พูดเล่นก็ไม่มีอะไรหรอกครับคือผมเชื่อว่าคุณแม่แกก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
นะผมว่าแกก็แยกแยะได้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะผมเองก็ไม่ได้มีประสงค์ร้ายอะไรกับคุณแม่อยู่แล้ว
อืม อืมหลังจากที่ตอนนั้นมีแบบมีมีความไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของไอ้เนี้ยได้มีการเคลียร์กันหรือยังคะ
เอ่อ ไม่หรอกในในมุมของพี่ไม่ไม่มีคำว่าไม่ไม่ไม่เคยเข้าใจไม่เข้าใจคุณแม่นะคือเข้าใจคุณแม่มาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
แล้วก็เข้าใจถึงบริบทในทุกๆเรื่องที่คุณแม่รู้สึกด้วย นะครับแล้วก็ไม่เคยไม่เคยโกรธคุณแม่หรือไม่เคยรู้สึกอะไรที่ที่ไม่ดีนะฮะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็เชื่อคุณแม่ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันครับ
อืม
ค่ะ
คือความตั้งใจวันนี้ก็คืออยากจะมาร่วม
แต่พี่หนุ่มมองตรง
ไว้อะไรกับคุณ ที่
ฮะ
มาไว้อะไรให้น้องแตงโมเป็นหลักเลยใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ใช่ครับใช่ครับก็ตั้งใจมาไว้อะไรเป็นหลักเลยครับ
เอออยากบอกอยากบอกอะไรครั้งสุดท้ายกับน้อง
อะไรนะ
อยากบอกอะไรกับน้องบ้างไหมคะ
ก็เอ่อ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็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 เชื่อว่าโมก็น่าจะไปอยู่กับคุณพ่อโสแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าเอ่อ โมน่าจะไปอยู่ในในสัมปรายภพที่ที่ที่สมบูรณ์ที่ ที่โมเองก็แบบคงไม่ต้องตื่นมาแล้วเหนื่อยอีกแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็เชื่อว่า เชื่อว่าเอ่อเอ่อภพหน้าหรือภูมิหน้าอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าโมน่าจะเกิดมาเป็นเป็นความสวยงามเหมือนเหมือนเหมือนชาตินี้นะครับ
อืมโอเคนะ ขอบคุณนะคะทุกคนโอเคนะโอเคนะโอเคนะคะขออินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่หนุ่ม